ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ มื้อนี้ก็อยู่ในช่องบ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงเนาะครับ มื้อนี้ก็มาชมนกบ้านตาเสริมเนาะครับ นกเพิ่นก็หลายอยู่ครับ ในเฮือนสองโตครับ นกต่อเพิ่นมีอยู่ประมาณสี่โตครับ อยู่นี่ครับ เพิ่นบ่มีเวลาออกจักเทื่อครับ นี่ครับ นกต่อเพิ่นครับ มาชมนกบ้านเพิ่นเนาะครับ ครับ ฟังเสียงคู่ครับ นี่เป็นนกเขาสวาเนาะครับเนาะ เสลยของเจ้าทับทิมเนาะครับ อาจจะเป็นนกไม้ครับ เป็นย่านๆ จักหน่อย นกเพิ่นก็หลายครับ อยู่ในเฮือนสองโตครับพี่น้อง บ่หลายดอกครับ ก็พอได้เบิ่งนำเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง เอามานำผมแหน่ ปล่อยแหน่นะครับพี่น้อง นี่ก็เจ้าจิมมี่นะครับ นี่ครับนกต่อตะกี้ตะเก่าของผมครับ เอามาไว้กับเพิ่นเนาะ นี่อาจจะเป็นนกต่อแล้วครับพี่น้อง ครับ เบิ่งลายสนับปีกครับ เป็นย่านๆ จักหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับ เจ้าของเพิ่นไปนาครับมื้อนี้ ลูกเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ว่าเจ้าของเพิ่นไปนา บ่าวต้นมาเยี่ยมชมเบิ่งซื่อครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสิเข้ามาหาเพิ่นใหม่ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เราสิมาสัมภาษณ์เพิ่นครับ เอาไว้คลิปสั้นๆ ส่ำนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ